ดูประเภทเพียเพีย ก็ มีแพ้2ครั้ง น่าติดตามครับ ชนะปัญญาสอนนพรัตน์ยิมที่อุดรนี่ มีชนะรุ่งทิพย์
เฮ้
สอสาลิศที่นครพนม
ไก่มาลูกพักได้บ่ อยู่ไก่มา
ชนะพลอยชมพู โรงเรียนกีฬา สารคามเป็นปอดใหญ่ปลายแรง
ไล่ย้ายมาปัญญา
ประเภทเดินชนเดินอัด ส่วนน้ำเงินนี่ เรมินะสอเทวเวศ
เขาจะเรียน
14 ปีครับวันนี้เรมินะตำบลโนนสูง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ตั้งครับ หัวหน้าคณะก็คือคุณผือแก่นนรสิงห์มวยไทย สามฟอร์มหลังมีชนะทางด้านของ
ต้นไม่หายก
เพชรสายป่าน
วัน
นี่สิทธิ์พนันเชิงที่บ้านผือ ชนะเพชรแสนแสบ
ว่าหมดประมาณ 5 นาที
ที่ทิศชนคาเฟ่
โมแมนเนี่ย
ชนะเพชรอีสานที่สนามมวยในโดมทิศชนคาเฟ่
แค่ 40 50 นาที
มั่นใจ 99.9% อ่ะขอให้โชคดี
ไม่มีน้ำ ไหวเร็ว ไม่ เมาเรายังไง ถ้ากระเทยหรือถ้ากระเทย กูย่านเหรอวะ จับ อย่าจับดูแลเขามากค่อยจับมันสิเคียงอย่าสิตก
ย่าจับว่าท่าน
ไม่คือมันจะทางนี้ ซ้ายยาวขวายาวไป
ดูให้ดีครับ นี่เคยปะทะ ผู้ต่อสู้ประเภทเสือสิงห์กระทิงแรกมาหมดแล้วประเภทมวยจีบโยโฮ ไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มไข่หวาน ไอ้เจ้าเลมีนะก็ผ่านมาแล้ว ส่วนมุมแดงนี่ขวัญใจไม่ธรรมดาครับ เคยปะทะกับปัญญารุ่งทิพย์
ซับขาหน้าซับขาหน้า แต่ว่ากล้องถือดีๆเด้อดำ กล้องมันมาแล้วโอ้ยตกใจเลยเด้อกล้องมันมา กล้องโคตรหลายอ่ะ
หมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห คู่ต่อไป ก็ถือว่าสุดยอดอีกคู่หนึ่ง ชิงเงินสด 11,400 บาทต่อแล้วประเภทเล็กดีรถโตของแท้ ฝั่งกาฬสินธุ์กับร้อยเอ็ดคู่ต่อไป มาตามต่อคู่นี้ 40,000 กับ 6,000 พร้อมกับใครจะขยัน และก็ไปทำแต้มสะสม มวยหญิงรอบโอเพ่นอีกครั้งหนึ่ง
ดีดี ดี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  กล่องเชี่ยอะไร
โอ้โห เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ลีนะสู้ๆเลย
ดูประเภทเรียกเรียกนี่
กรรมการออกแน่ไม่ ยังไม่ไหวไรอ่ะยัน เริ่มไปออกมาข้างนอกเลย
หมดยกที่สองครับขอเสียงปรบมือดังให้กับมวย
ไม่เอาละ ไม่หรอก
การชี้ขาด
เดี๋ยวก็สิได้ก็ยังอันนั้น
โดยเรียนโดยท่านอาจารย์สุรชาติบัวรามา
ได้ไปเลยบ่น่ะ ที่ 100,000 บ่
ยกที่สามครับ
ได้ไปเลยบ่น่ะ
ดูกันแบบยาวๆหนังชีวิตครับมวยคู่นี้ อย่าเดินเข้าหาครับทางด้านขวัญใจ เลมินะจับได้หรือไม่ตีมา โอ้โห โอ้โห วงนอกวงในหัวจิตหัวใจเอาเลยครับของมวยเก่งคู่นี้ เดินชนเดินอัด ออกอาวุธเป็นชุดเหมือนกันโอ้โห ยกที่สามครับยกที่สามโอ้
นี่นะ แกไม่เหลี่ยมหรอก มันลัดคิ้วมันอยากไปไง ใจมันลัดคิ้ว นี่นะ มันอยากในบางฝั่งมันเลย ไม่บอกมันว่า อันนั้นมึงวันเรื่องมึงฟังวัน ว่าไง ไปด้วย
หมดยกที่สี่ครับโอ้โห ปรบมือครับ แม่บรรยากาศวันนี้ บรรดาแฟนมวยชมแล้วได้อรรถรส นี่ถือว่า รายการที่บรรดาชุมชนคาเฟ่ของเรา เขาบอกไม่ได้ครับมวยรอบมันมันอยู่แล้วนะ ยังไงยังไงคัดหาตัว
อย่างของ ทำไมอยู่ ดึง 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 ศอกกลับ ศอกกลับ ศอกกลับ
ยกสุดท้าย ยกที่ 5
แตก ตา ตาบอก
รสชาติเลือดลมแล้วก็ชูไปที่น้ำเงินครับ เรมินะ ส.เทวะเวสม์ครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านขวัญใจไทยคำเม็ค นะ ยังไม่เสียหายลูกขวัญใจ